ขอให้ข้าพเจ้าและท่านทั้งหลายพ้นจากวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งวิบากกรรมวิบากมารอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตภัยพิบัติภัยสงครามภัยธรรมชาติอวิชชากิเลสกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาและอุปทานเครื่องเศร้าหมองทั้งปวง ขอให้บริสุทธิ์สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ไม่เบียดเบียนท่านผู้อื่นไม่เบียดเบียนตัวเองด้วยกายวาจาและใจขอให้ละชั่วด้วยกายวาจาใจประกอบแต่กรรมดีด้วยกายวาจาใจ ทำใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติและบริวารสมบัติให้เป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์กายวาจาใจมีศีลมีสัจจะรักการฝึกฝนพัฒนาตนเองและรักการปฏิบัติธรรมบุญบารมีทั้งหลายเหล่านี้จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้าและท่านทั้งหลายให้ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานฝ่ายสัมมาทิฏฐิแต่ส่วนเดียวให้ได้เกิดในเลิกของการสร้างบารมีให้มีอำนาจสิทธิ์และสำเร็จกิจแห่งฝ่ายสัมมาทิฏฐิแต่ส่วนเดียวเทินนิพพานปัจจโยโห ตุ สาธุพิมพ์คำว่าสาธุนะ คำว่าสาธุนี่ให้พิมพ์บ่อยๆนะฮะ ไปเจอใครเขาหิวินโตเข้าวัดก็โอ้สาธุ